หลับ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 
มาใกล้ฮอดครับ
หากัดข้อมันตายนะ
ได้ยินมาเขาติดไปทั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่พวกเจ้า เป็นผู้ใดไปยังไงมายังไง บางอาจลุกล้ำเข้ามาในเขตพระราชวังแห่งนี้ นี่พวกเจ้าไม่อยากได้ดิ
เป็นผู้ใดก่อนนี่ว้าวตาสวดแท้
ผู้ใดกัน หน้าเขียวอึมครึมปากแดงจ้อยวายอยู่แท้
เออ
เขียวจะได้ผู้ใส่สั้นไล่ล่างนายัง เราเนี่ย คืออำมาตย์ผู้ยิ่งใหญ่ขององค์เหนือหัวแต่ปกครองเมืองนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งว่า ขี่ขาพระราชาไว้ บังอาจหัวขวนเรา พวกเจ้าลุกล้ำเข้ามาในเขตพระราชวัง มีโทษหนักเราเนี่ยสินำพวกเจ้าเป็นองค์เหนือหัวตัดสินโทษแก่พวกเจ้าอย่างไม่วุ่น
หลีกทางเพราะความห่าง ลบดี
เอาลง
อ่ะตาครับได้
คุย
กัน มีธุระอันใดน้อเลยก็เดินมาหอดที่
เอา
แม่กระต่ายเอ้ย ให้พวกเจ้าเอาเพียงแค่อยากจะรอมีปัญหาถ้าผมมีวิชาพอจะแปลออกมาได้ก็ว่ามา มีอย่างก็ว่ามาเด้อ คือแนวใดล่ะ
เราทำให้หนาว
ก็คือว่า พระโอรสปิ่นทอง
อืม
ได้ไปให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วลูกผู้ขา ว่าสิเอามันมาเป็นนางลูกนางเมีย แต่นี่ก็เลยมือนัดมือหมายมาโดนแล้ว คือบ่เห็นพระโอรสปิ่นทอง ไปจักเทื่อละเนาะพระองค์
เฮ้ย หยุดกลับมาแล้วผมต้นนี่
จะไปไหน กลับไปไหน ใจเย็นๆ
จบนะ
ค่อยปากค่อยเว้าไป
และสองตายายมาเบาใจของเฮา มันหอนเห็นเวลาน้อง ละคันบ่แม่นความจริง คือดังคำกล่าวเว้าทั้งสองเท่าสิเผาตาย โอ้ยโทษของการก้าวไล่พระโอรสคือ พระ ละสร้างบ่เจียมสังขารเบิ่งแน่ที่ดินกับปาน ละสู่สมานกาเอาว่าจามาบอกกล่าวว่าโอรสของเฮา นัดลูกสาวเจ้าไว้สิหามือ ไปสู่ขอโอ้ยนอ เวน โอ้ย ละนาม นี่ตากับยาย พวกเจ้าคงได้มาบอกมาว่าว่าโอรสของเขานี่นัดลูกสาวเจ้าไว้แล้วสิไปสู่ขอพวกเจ้ามันมาไฟสูงจากที่ประหารทั้งครอบครัวมันว่า
พระเจ้าค่ะบอกความจริง พระเจ้าค่ะ
อันพระองค์ว่าเทียเอิญพระเอารถพินทองมาถามก็ได้ไหมคะพระองค์
แม่นพระเจ้าค่ะ ใช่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 
ทหารผู้นี้ก็คือ
ปิ่นทองเอ้
ใช่ใช่
ว่าปากว่าตีนล่ะคะ
ยออกมาให้พ่อกับแม่ถามความจริงมันก็นะลูก
คือว่าบอกเพิ่น
บอกความจริงเนาะ
เกิดเรื่องยังเกิด
ไม่ได้เกิดนั้นหรอกไหมครับ หนาวหนาวไหมครับ ไปมาแล้ว
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะไม่แก่เจ้าปิ่นทอง
เกิดเรื่องยังเกิดขึ้นเสียงดังเถอะเนาะพระยาค่ะ
ปิ่นทองจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้มีสองแต่เขามากล่าวหาว่าเจ้าเป็นนักลูกสาวว่าเลยจะไปสู่ขอเรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่ว่ามา
ปิ่นทอง
เล่ารถ
แต่ลูกกษัตริย์ตัดแล้วบ่มีคำได้ลูกหลาน
เล่ารถพระองค์
ความจริงเป็นจังไดลูก
ปิ่นทอง
มันคือความจริงพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สร้างว่าไปทั่วเสด็จพี่
สามแต่เด็ดยังเลยนี่ฮะ
กำลังมวนนะพระองค์
โอ้ย
ไงกำลังหนาว
เสด็จพ่อเสด็จแม่ แต่ที่ลูกรับปากไป ก็ยังมาลูกอยากได้เบาขึ้นไปซื้อลูกบ่ได้หาบ่ได้บังเพิ่นเลยพะยาค่ะ
สั่งไปละปากเพิ่นไปทัวเด้อลูกหลา
อยากได้เบาซื่อๆเสด็จแม่
เอาละ ตากับยาย แล้วลูกสาวเจ้าละอยู่ไสมานำบ่
เจ้าค่ะ
นั่นนั่นอยู่ไปครับพระองค์ลมมอมฉันไปเอิญจะเข้าก่อนอาแก้วเอ้ย
ฮะ
จ้า
พระองค์
เอามานี่มากันนะลูกนะ
อีแก้วมา
เสียงคุ้นๆเลย
อีแก้วมาไหมคะ
ได้ละ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ได้
พูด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 ลงพูดไง
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ควายมา
พี่แก้วบ้านเหรอพะยาค่ะ
เฮ้ย สิลูกหลา
อยู่นี่เลยพะยาค่ะ นี่โอ้ใจเย็นๆเสด็จแม่ โอ้ย
ผู้สาวบ่อึดบ่อยากเพิ่นยังมาเลือกแบบนี้ลูก
ตกออกมาตกหลุมพรางมันพะยาค่ะ
มาของแตกไหมครับ หาเก็บขวดมาจากไสบาท
อุ้ย คือพ่อปูแท้
เคยเห็น
สวัสดีพ่อปู
เออ
นั่นละ
สวัสดีพี่คะแม่ยา สวัสดีพี่คะเสด็จพี่
เศร้าเนี่ย นี่มันยังจะวุ่นอ่ะ ยังปิดตาสั่งปะนะ
นั่งไปได้วะ
โอ้ย
พ่อจ๋า พ่อจ๋า เจ้าปวดฉี่เนาะ
เอาอย่างนี้บ่
ใช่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 
โอ้โห
ฮะ
โอ้
พิษบูตัวยี่แก้ว เออไอ้เบิ้งแม่เอากินนี่เดี๋ยวมันกับเพื่อนเดี๋ยวมัน้กับเพื่อน
โอ ย
โอ้ยมันสิว่าซ้ำจกไปแดกได้ดังบ่เนาะ
เอาแต่ล่างมัน
เออเดี๋ยวมันกับเพื่อนนี่ดี เป็นยังไงแม่เฒ่า ของเหม็นกินดี
พ่อจ๋า
เพื่อนไล่
กินโต๊ดเนี่ย
มันเป็นกินจังไหนพี่คะ
กิน
สามหมื่นหนึ่งดอก
แล้วมันหนา
ของเหม็นกินดีไม่ได้
แม่จ๋า เมื่อกี้นี่แก้วไปมนปลามาแก้วปวดฉี่ไปลองทองกันนะจ๊ะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
มาล้ำให้มันแล้ว
มันมาหรือคนกันเนี่ยบ่เฮ้ย
คนพี่คะ
เดี๋ยวมันก็ยังหนูแผงอยู่ไหม
ปวดฉี่อีหลีได้พี่คะไม่ได้เบาเล่น
นี่ยังก็เสด็จพอ
หนูแผง
หนู
ฮะหนูแพง
เออ
มันบ่คือหนูแผงดอก
มันคือหนูหยัง
คือพี่กระสือดงกันยังวะ
แก้วปวดฉี่บ่เพคะ แก้วปวดฉี่อีหลีไหมยะ
ให้ก็ปวดเพคะ
แม่ยาแก้วปวดฉี่แม่ยา
โอ้ย ไป
แม่ยา
ไปไปไปพี่เป็นไงทั้งพี่
แม่ยา
เสด็จพ่อเบิ่งที่ล่ะทั้งหน้าเกลียดทั้งหน้ากลัวหน้าตา ทั้งคือจังฟันคือหนูแผงนี่ลูกรับไม่ได้ดอกสลูเนี่ยพี่อยากเสด็จพ่อ
โอ้ย เผาแล้วปินลิ้น
ปิ่นทอง
นี่บ่ ลูกกษัตริย์ ว่าวแล้วนี่ก็บ่มีสัจจะ
เออ
นี่บ่ ว่าวแล้วก็บ่เป็นพวกเรา
เออ
เห็นว่ามันหน้าตาแท็กซี่นะนะ
เออ
มันมีบ่คือปืนบังไหนมันมีบ่เนี่ย
โอ้ย ที่จริงจบรออีหลีเบิ่ง
เอาละเอาละ
ได้เนาะ
ในเมื่อพระโอรสเป็นท่องกับผิดแข่งกัน
จ้าพ่อ
เราจะความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
พ่อปู่บ่ถามแม่ตีว่ามาหยัง
ก็ถามหัวมัน
ปู่ต้องถามได้ว่ามาหยังมื้อนี้มาหยัง
ว่ายังว่าว่าท่านจบ
โอ้ย
ได้แก้ว
ปู่ลืมแม่เมื่อวานนี่
ฟังพอว่าสักกัน
จ้า
อยากอภิเษกกับปิ่นทองเป็นบ่
แม่นี่คะ
ได้ เรามีข้อแม้ให้เจ้าอย่างหนึ่ง
เออขอ
เราให้เวลาเจ้าเจ็ดวัน
เออเสด็จพ่อเจ็ดวันจะไหนลูกไม่ได้หาไม่ได้พักมันเลย
ฟังพ่อสักวัน
เรื่องหยังพี่คะ
ถ้าอยากอภิเษกกับปิ่นทองแล้วก็พ่อให้เวลาเจ้าเจ็ดวัน
เฮ็ดหยังพี่คะพระองค์
ให้เจ้าไปนั่งเขามาสุเมนมาตั้งหน้าพระราชว่าไงได้ทำได้ได้อภิเษกสมรสแต่ถ้าทำไม่ได้ถูกประหารทั้งครอบครัว
ว้า ตกเลย
เฮ็ดบ่ได้หรอก ตายอย่างเดียว
พี่น้องจ๋า ซอยแก้วเนี่ย อันอันเขามาสู่แม่น่ะมันเป็นจังไหนก่อน มันอยู่หม่องไหน มีผู้ใดเห็นซอยแก้วเนี่ย
จากลากูไปวัดไหนกูก็พ่อวัดนั่น
มันคนละเมน
อ๋อ
อันนั้นแม่เผาศพ
ที่
พ่อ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  มีอยู่มีอยู่
อันไหนอ่ะ
แม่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  แม่แม่เผาศพอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะเดี๋ยวจะเจ้าเอามาให้พ่อปะ
เอามาเผาหัวมึงติ
เออมันอยู่หม่องไหนสนะ
แก้ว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 
จ้า
พ่อจะรู้แล้ว
มองไหนพ่อ
จากที่พ่อนี่จกปอสองเคิงทับเคิง
เออ
เคิงทับเคิง มันต้องอยู่แถวหน้าเสียสารคาม
เอามันไปอยู่ยังทำมึงหัน
เอาไม่เคยได้ยินติแก้ว
บ่แล้วเนาะ
เพิ่นออกอารอนคู่ฮิตคู่ขวัญน่ะเด้เพิ่นมาจังสี่ตัว
ไปไหนไปไหนไปไหน
ฉันคอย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 
ตะวันลอยจะรับเรารักสุด
โอ้ย ของสุเทนพ่อจะหอดนกน้อย แสบบ่โปรตีนนั่นน่ะ
อันแท่งเงื่อนนี่คือสีบ่ค่อยเต็มจะคนเนาะ
ฮะ
แท่งเงื่อนนี่คือสีบ่ค่อยเต็มจะคนเนาะ
ว่าเจ็บดอกหอดไม่ไงมันก็ยืนรับคุณ ฮะเออเอออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อันก่อนน้องแน่นๆก่อนแน่นซ้ำใด
ฮะ
ก่อนแน่นแน่นแน่นซ้ำใด
มันก่อนแน่ซ้ำใดบ่
เออ
แล้วสิลองสู้ฟังนะพ่อจ๋าจากต้นฉบับกอดน้อง กอดน้องให้แน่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 
เศร้าเนี่ย เออ โอ้ยเนาะ
เสียงสัตว์แล้วผม
พ่อปู่จ๋า ปู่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 
นี่อย่างไง
ขออัน พ่อเราไปเป็นผัวได้แล้วพี่คะ อยากได้อยากได้พับพิลินเป็นผัวพี่คะ
ถ้าทำได้ได้ได้อภิเษกสมรส
จ้า
แต่ถ้าทำไม่ได้ถูกประหารทั้งครอบครัวจำไว้
อะไรได้ยินแล้วพี่คะอันแก้วหูแล้วว่าแววน้ำไผ่เขาพระสุเมนน่ะนะ เขาพระสุเมนน่ะมันอยู่น้ำไม่ใช่เดือนเพ็ญอำนวยพร รักนะเต็ง
หนีแน่ สิมาเต็งอย่างพระท่านในนางทับจะเถื่ออยู่
เอา บ่โดนเดี๋ยวก็ได้เต็ง
อืม
เต็งก็บ่เต็งซื่อๆนะจ้าเต็งก็สิมีจิ๊ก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 
ว้าย ว่าอย่างไอพี่อย่างไอน้องเลยเนาะ
อยากได้ให้ยังคนหลายก็ดอก
เอา
แก้วแก้วแปลเงินแก้ว
ฮะ
แปลเงินแก้ว
ใช่ล่ะ
โอ้โอ้ ล่มซะเนาะปากแตกซะเนาะ
ใช่ล่ะใช่ล่ะไปขอบคุณค่ะอุ้ย ได้ได้ได้หัวน้ำสี่แป๊บ
แบบซี
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันได้จ้าเดี๋ยวออกมาใหม่ไปหาของพระสุเมธนั่นกันก่อน
ระวังเป็นบ้าคือมันเด้อ
พ่อปู พ่อปู
อันใดอ่ะ
กินบ่
กินยังไง
กินสี่แป๊บ
ผมเป็นสี่แป๊บ
เอาไปสู้พ่อกินซะเลย
ว่ากินสี่แป๊บพ่อกิน
ให้เป็นบ้าน้ำกันซะเลย
พ่อปู
น้ำเทโร
ไปกันนะพี่คะ ได้เดี๋ยวสิไปเอาเขาพาสุเมธมาให้ได้ไหมยาสวัสดี
โอ้ย
ไปไป
ทำนี้เหรอ
ไปไปครับ ขอบคุณแม่เสียวนะครับ
โอ้ย
นะ
ปวดหัวเสียเหลือเกินเสด็จพ่อเสด็จแม่
น่าสงสารนางแก้ว น่าสงสารนางนะ
สงสารหมู่ใดดิ นางก็จังหนูแพงนี่เป็นลูกไผ่ดิ
เสด็จพี่คือว่าไปทัวแต่เพคะ นางกะไรเดียงสา เรามารู้ตัวนางแก้วเรื่องตายายพ่อกับแม่ พระองค์เอ๋ยพระสุเมนผู้ใหญ่แท้ไผเราสิยกไว้ แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ไผภาวะภาษาคน ต่อให้ทรงมีมนต์ก็อย่าหวัง ที่ทำได้ คักแก่ใจ เราบอก เจ้า สองพ่อลูกนี่จะวางแผนอย่างกัน
ฉันจะได้พอเสด็จแม่ครับพักผ่อนดีกว่าพะยะค่ะ
พ่อพักผ่อนเรื่องงานเด้อ
พะยะค่ะ
มอมฉันหอมเนี่ยย่างก็เลยเกินไปนะ เสียดังกวนด้วย